สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เก๋จะมาแนะนำรถยนต์ที่มีความประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายมีศูนย์บริการทั่วประเทศ แถมยังราคาถูกและเป็นรุ่นยอดนิยมอีกด้วย สามารถจับต้องได้ทุกกลุ่มทุกอาชีพเลยค่ะ นั่นก็คือเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้าJ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานสุดคุ้มสุดประหยัดแบบนี้แนะนำคันนี้เลยค่ะว่าคุ้มมากๆ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องกังวลในเรื่องของไฟแนนซ์นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ออกรถกับทางเพชรยนต์ รับประกันคุณภาพ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีกลับสี เล่มทะเบียนอยู่ครบ ไม่มีชำรุดสูญหายมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ออกรถง่ายอนุมัติไว รับรถทันใจต้องเพชรยนต์เท่านั้น ต่อไปเราจะไปดูในบริเวณตัวของรถกันนะคะ จะเริ่มต้นจากบริเวณโคมไฟหน้า ซึ่งคันนี้เป็น Minor Change แล้วนะ โคมไฟหน้าได้เป็น Multi Reflector พร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ โคมไฟยังสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ ถัดมามาดูกระจังหน้า กระจังหน้าจะออกแนวสไตล์สปอร์ตสปอร์ต ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเป็น Minor Change เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดมามาดูโคมไฟฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็ยังสวยๆ ใสๆ ปิ๊งๆ แบบนี้ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใดๆเลย ด้านล่างจะเป็นบริเวณกันชนเป็นแบบ black grille ถือว่าลงตัวมากๆค่ะ เข้าชุดกับบริเวณกระจังหน้าเลย ถัดมาบริเวณฝากระโปรงยังเดิมๆ สวยๆ ใสๆ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ บริเวณตะเข็บตรงนี้ก็ยังสันเหลี่ยมยังคมๆอยู่นะคะ ต่อไปเราจะไปดูบริเวณล้อกันนะคะ ยังเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะ ได้ขอบ สิบห้า ยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบสอง สภาพของยางยังใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันตรงนี้เลย สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะ โอ้ใช้งานได้อีกนานเลย ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ตัวนี้ โอ้โห ดอกเยอะอยู่นะ โอเค ไปดูด้านในนะคะ ซุ้มล้อก็ยังสวยๆอยู่เลย อืม รถยังไม่ได้ผ่านอะไรมามากเลยนะคะ แล้วก็มาดูกระจกข้าง จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว อืม รถคันนี้ได้ฟิล์มเดิมแท้จากโตโยต้าด้วยนะคะ ซึ่งจะมีโลโก้โตโยต้าตรงฟิล์มตรงนี้เลย มีสองด้านตรงนี้ให้ดูเลยนะคะ เป็นฟิล์มรอบคัน หกสิบ ค่ะ ต่อไปเราจะไปดูด้านในของตัวรถนะคะ ตรงฝั่งประตูฝั่งผู้โดยสาร แผงข้างตรงนี้จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปสไตล์สปอร์ต มือเปิดเป็นสีดำได้กระจกไฟฟ้ามาเรียบร้อย ด้านล่าง มีที่วางแก้วและชุดลำโพงมาให้ โอเค ไปดูด้านตรงเสา บี ด้านข้างซอกตรงนี้นะคะ น็อตก็ยังเดิมๆยังยังไม่มีรอยแกะใดๆ มาดูด้านบนหลังคาตรงนี้ เมคอาร์ตยังเรียงตัวสวยอยู่ สภาพสวยงามมาก เหมือนได้รถใหม่เลย โอเค ส่วนด้านในเบาะนะคะ ด้านในเบาะตรงนี้จะได้เบาะผ้าแบบพรีเมียม เป็นลายสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยงามมาก บริเวณพนักพิงได้ไปแบบมือยกนะคะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจด้านข้างยังสวยๆอยู่ครบไม่มีรอยแกะ ตัวน็อตยังเดิมๆนะคะ สวยๆมากเลยตรงนี้ โอ้ คุณภาพแบบ คือถือว่าสมบูรณ์มากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะคะ ตรงมือจับก็ได้เป็นสีเงินเดียวกัน เอ้ย เป็นสีเทา สีเดียวกันกับตัวรถ เปิดมาก็จะเจอแผงประตูเป็นพลาสติกสีดำ แล้วก็มือจับเป็นสีดำนะคะ ได้ตัวปรับกระจกไฟฟ้า ได้ชุดลำโพง ครบเลย สภาพสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ โอเค ด้านในก็จะได้เป็นเบาะเบาะผ้าพรีเมียมเหมือนกัน จะได้เป็นแบบสามหมอน มาพร้อมกับไฮโซฟิกมาให้เรียบร้อยนะคะ มีที่วางแก้วด้วย แล้วก็มาดูตรงบริเวณน็อตน็อตกรประตู ไม่มีการไข ไม่มีการขันยังเดิมๆเหมือนเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้ ถือว่าสภาพรถนี่เหมือนรถใหม่มาก แล้วต่อไปเราจะไปดูที่บริเวณท้ายรถนะคะ บริเวณไฟท้ายได้ไฟท้ายแบบทูโทนนะคะ ตัดกับโครเมียมสวยๆ ได้ไฟฮาโลเจน สวยๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค แล้วแถบด้านท้ายเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็พร้อมโลโก้โตโยต้ายังสวยๆนะคะ ด้านล่างจะได้เซ็นเซอร์ถอยสองจุดในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่าซื้อรถกับเพชรยนต์คุณจะได้รถสวยแน่นอน ต่อไปนะคะเราจะไปดูที่ฝากระโปรงนะคะ เปิดมาตรงนี้ ภายในกว้างขวางมากค่ะ สะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าใช้งานมาน้อยมาก ไม่มีการบรรทุกหนักมาแน่ ตรงคานยังตรงๆนะคะ เหมือนรถใหม่เลย ตรงเมคอาร์ตยังอยู่ ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยใดๆ รถยังสมบูรณ์แบบนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเพื่อใช้งานสภาพสวยสภาพดีอย่างนี้นะคะ โทรหาเก๋ด่วนเลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม เก๋รับประกันได้เลยว่าคุณจะได้รถคุณภาพแน่นอน ถัดมานะคะ เราจะไปดูที่ยางอะไหล่กัน ยางตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานใดๆเลย คุณภาพยังดีอยู่ แล้วก็มาดูที่ซีลทางมะพร้าว ตรงนี้ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ โรงงานโตโยต้า ซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยเปลี่ยนอะไรมาเลย คุณได้รถเหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ มาดูด้านบนนะคะ บริเวณน็อตฝากระโปรงหลังยังสวยๆอย่างนี้ไม่มีการไขไม่มีการขันใดๆเลย ตะเข็บซิลิโคนของฝากระโปรงหลังยังสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ ดูได้เลยว่ารถเราสวยมาก ใครได้รถคันนี้ถือว่าคุ้มน็อตยังอยู่ ยังไม่มีการไขใดๆเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่ประตูด้านหลังนะคะ เปิดออกมาตรงนี้นะคะ ก็จะได้แผงข้างสไตล์สปอร์ตเหมือนเดิม มือเปิดเป็นสีดำสีเดียวกันกับแผงข้างนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะผ้าสะอาดสะอ้านอย่างนี้เลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานมาก เบาะผ้าหรูๆอย่างนี้เลย ได้เป็นสามหมอน กระจกด้านหลังไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ตรงเบาะด้านในถือว่าใช้งานน้อยมาก และก็ยังมี ไอโซฟิก ให้ด้วย เบาะล็อกสำหรับเด็กนะคะ เพื่อความปลอดภัย โอเค ถัดไปเราจะไปดูประตูด้านคนขับนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นแผงข้างแบบนี้ ซึ่งจะเป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูป ตรงมือเปิดก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน ตรงนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บาน ปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานนะคะ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อย แล้วกระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวถัดไปเราจะไปดูเบาะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียม ตัวนี้ยังสวยๆนะคะ เหมือนใช้งานน้อยมากเลย แล้วก็ได้ตัวปรับแบบหกระดับ เป็นแบบมือยกนะคะ ถัดมาเราจะไปดูที่พวงมาลัย ซึ่งจะเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านสไตล์สปอร์ต พร้อมแอร์แบ็กในตัวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาตรงด้านข้างก็จะเป็นตัวปรับพับกระจกแบบไฟฟ้า พร้อมปุ่ม Traction Control มาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็ยังมีช่องวางแก้วฝั่งผู้ขับอีก ส่วนคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลก็ยังสวยๆนะคะ ยังสะอาดสะอาดไม่มีร่องรอยขีดข่วนใดๆ ส่วนด้านซ้ายบริเวณผู้โดยสารนะคะ มีที่วางแก้วให้อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของตรงนี้เลย ส่วนวิทยุนะคะ จะได้วิทยุเดิมจากโรงงาน แล้วก็ได้แอร์เป็นแบบแอร์ manual ปรับได้สี่ระดับ ถัดมาจะมีช่องต่อ power outlet ให้ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นที่วางมือถือได้ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ มือเบรกก้านยก ส่วนบริเวณพักแขนคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นพลาสติกช่องเก็บของขนาดกำลังพอดีค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า เครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด สปีด เรียกได้ว่าประหยัดคุ้มค่าทนทานมากๆค่ะ เครื่องยนต์บล็อกนี้มั่นใจได้เลย ถัดมานะคะมาดูบริเวณห้องเครื่อง เริ่มจากโครงสร้างบริเวณซอกหน้านะคะ น็อตยังเดิมๆ ยังสวยๆ ไม่มีการขยับ ไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถัดไปเราจะไปดูที่ตัวตะเข็บซิลิโคนต่างๆนะคะ สันตรงนี้ยังคมๆ สวยๆ แบบนี้เลย คุณจะได้รถสวยรถเดิมแน่นอนค่ะ ซื้อรถกับเก๋เพชรยนต์คุณได้แต่รถสวยเท่านั้น ถัดมาบริเวณซอกด้านในนะคะ เรามาดูซอกด้านในกัน น็อตก็ยังสวยๆ เดิมๆอยู่ สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะคะ อย่างชัดเจน ตะเข็บเม็ดอาร์ตยังเรียงตัวกันสวย ซึ่งสภาพของรถเหมือนรถมือหนึ่งเลย ตัวแบตเตอรี่ก็ยังสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ เรียกได้ว่าความสมบูรณ์ยังอยู่ครบนะคะ บอกได้เลยว่าใครซื้อรถกับเก๋เพชรยนต์ คุณจะได้รถสวย รถคุณภาพดีแน่นอนค่ะ ซึ่งทางเพชรยนต์นะคะ เขาจะมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าเสมอ สำหรับโปรโมชั่นดีๆตอนนี้นะคะ ขับรถฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน เครดิตดี ฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ จะซื้อรถมือสองทั้งทีต้องเก๋เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับรถคันต่อไปจะเป็นรุ่นไหนฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ